เจ็ดสิบหกพัน ที่เหลือ
อืม
ทั้งหมด อ่ะ
อะไร
ให้เจ้า
อืม ใจเด้อ
ทูนขอบใจไหมฮะเจ้าคุณ
อืมขอบใจไม่ฮักกระไดเด้อที่อืมที่พาเงินมาให้อันชื่อชื่อกินชื่อบัวชื่อหยังเออเฮ็ดเถียงนำมกใจหลายอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่าบอกดีๆดู อืม ให้เถียงนำ สาธุเนาะคือกันเด้อเจ้ากันเด้อ
อืม อืม
มีแม่คือกันเอาไว้ซื้อเนาะ
อืม วันนี้สิมาจ่ายติ
ใช่
มันน้ำน่ะ
แม่นตู้เด่นเพราะว่าคอยเอาให้ตู้เด่นไป แล้วเงินน่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำซื้อหลายอย่างแล้วเมื่อออกไป
บ่แม่นแสนหนึงมื้อนั้นบ่เราจกไว้แสนลงมาหั่นน่ะ
เออนั่นแหละก็ให้เรา
แล้วบ่มีเงินทอน
อืมเออเดี๋ยวเราไปจ่ายเองก็ให้เราแล้ว
อืม
ก็ให้ตู้เด่น ไปแสนหนึ่ง ซื้อ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางอ่าฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับตู้คำอยู่ที่เฮือนน้องมะนาวเนาะช่วงแรงๆพี่น้อง อ่ะก็สิมืดแล้วล่ะ ป้าผู้ นั่งคอยปานสาวตะเกียงน้อยพี่น้องมะนาว
สวัสดี
อืม ไม่ได้ไปใช้บ่มื้อนี้น่ะ
ไปนะ
อืมกินว่ามันเผานี่
กิน
<laughs> คนละหัวคนละสองเนาะ แป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันเผาเอามันเผาให้น้องมะนาวก่อนไปพี่น้อง
ไม่ใช่น่ะ
น้องมะนาวอยู่เฮือนมื้อนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สอนอยู่เทิงพี่ได้
มาคาบไปได้หมามาคาบครับ
เนาะ อืม เอามันเผา
ใจนะ
เอ้ย
แต่เก่าคือพรแท้มันเขาชิพันก็คือหลายให้เธอเอา
ตะเก่าอันนี้มันบ่คือมันบ่ตะเก่าเลยติ
อืม
ตะกี้หาเมื่อก็บ่ได้เนาะ
อืม
วันนี้โดด
มาทางใดมื้อนี่
เออเธอมาได้ทางไกลเลยมันนี่นะ
อืม
แต่สวรรค์พู
อืม
หน้าแดดหน้าดำตากแดด กินข้าวกันยังมื้อนี่
แกงเห็ดนางพระ
อืม
กินเลย
เปิดเลย
มันจุกไม่ให้เยี่ยมแล้ว
เออเพิ่นไปใช้นั่นน่ะ
ไปดินนี่แหละไปกินนี่
<laughs> ยังอยู่เพื่อนอยู่บ่
อยู่เพื่อนอยู่มื้อนี้น่ะอยู่เพื่อนไปดินืไปกินนี่
อ ม ไปดินใจเด้เนาะ
ย้อนมาสู่มากิน
อืม
ก็คือว่าไปกินตำมี่บ่ว่านะ
อืม ตามีอยู่ใช่ไหม
นายย้อนถึงด้วย
เอออยู่หน้าเราเพิ่นบ่หน้าหน้าบ่าวเจ้าเพิ่นบ่เออ
เออเพื่อนนะกู
ไปชั่วมือบ่น่ะ
มันไปดินคู่มือได้
อืม คือว่าสิไปหาเงินบ่ได้ไปเลยบ่
จัก มันบ่จัก มันบ่มีงาน
ข้าวน้ำเกลือให้แข็งแรงไปตลอดเนาะ
อืม
<laughs>
แบบว่าฟังคืนนี่ก็นอนอยู่ก็ว่าเมื่อยโอ้ยไปก็ยังเรียก <laughs> สาดแบะ
อืมไปกับ ไปเล่นกับบอชิดานบ่ โอ
อืม้
สนใจ มักกันแล้วประจักเนาะ <laughs> โอ้สิได้น้องเคยแล้วบาทนี่ มักอยู่บ่น้องเคยน่ะ
บ่หยอกเพิ่นเอานะแม่ว่ะ
เฮ้ยอยากได้อยู่
มาหยอกอยู่บ่
บ่หยอกเพิ่นเด้
เพิ่นว่าจังไดน่ะ
บ่ยุ่งอยู่
<laughs> เสียเนาะเสียเสีย มันก็ดี
ไม่บอกตู้ข้ามึงติดต่อให้เพิ่น
เอาเสียเอาเสียแม่นมันก็บ้านเฮาเองง่ายได้สบาย
ถึงว่ามึงเอาวัดเฮาอีกว่ะ
อืม เพิ่นได้เว้านำอยู่บ่
เยี่ยมนะ บอกอยู่ไปชอบไปสิเพิ่นน่ะ
แต่เพิ่นเว้าใส่น้องได้ว่านี่
ฮะ
ชอบไปสิเพิ่นน่ะ
บ่เพิ่นเว้าน้องมานี่ไม่นานเนาะเพิ่นชวนรถมาเนาะเอื้อยเนาะ
ใช่น้องเอื้อยแล้วว่า
เออ
ว่าอะไร
ไม่นานเนาะเพิ่นชวนรถกันมาว่านี่เพิ่นว่ากับสาวเพิ่นว่า
เออ
เว้าไอ้เที่ยวดอก
ปกติยังชอบเด้เนาะ
แบบน้องไป
ผู้นี้เว้าหยอกบ่
บ่เยี่ยมบอก
บ่เพิ่นเว้าหยอกน้องนะ
เยี่ยมได้บ่ได้
อืมน่าจึงว่าเว้าหยอกมึงกันนั่นดอกนอกเอื้อย
เออคือว่าน้องใช่
เออน้องน่ะหยอกเอ้ย
อืม
อืม
อืม เออมือมาแต่หน้านั่นเจ้าซ่อนมาสีมาเนาะ
อืม
กับกระถังกระตุกน้ำ
กระตุกน้ำมันเนี่ย
อืม
โอ้เพิ่นได้เว้าหยอกเจ้า
เราเดี๋ยวเห็นไหม อ้าวสุดยอดครับมันเดี๋ยว
<laughs> เพิ่นอยู่ไสอะน่ะ
ฮะ
อยู่ไส
อยู่เฮือนได้ว่านี่เพิ่นอยู่เฮือนได้ว่า
เออเพิ่นน่ะอยู่เฮือน
อืม
เจ้าบ่สิได้มาส่งคนเฮือนเนาะเออกับมือเฮาไปเฮ็ดเถียงกันนี่เนาะ
อืม อืม
เออแต่กระตุกน้ำยังครึ่งนึงเลยบ่สิได้อาสามาส่งเจ้าซ่อนมาน้องเลยบ่หยอกบาดนี้เฮ็ดบาดนี้เนาะ ไปเด้สิ จีบติ <laughs> ยันว่าแพ้น้องแน่เนาะ
ตายกูว่าอยู่ว่ะ
อืมเพิ่นมาหยอกกันได้เนาะ
น้องว่าไปยังวะเอื้อยว่าถามไปยังไปยังไปดินได้
อืม
ไปมาว่ามาบุญเพิ่น
อืม มีตัวอีกอื
ให้บุญไม่มาครับชีวิตนะ
ม จักได้เหย
คืนนี้ได้
จักได้เหยเนาะ
เนี่ยมันผู้น้องไปชองโอ้ยเชื่อว่าเพิ่นอันผู้เก่าเนี่ย
อืม
<laughs> พูดได้ไปชอง
เออ
เออ อืม เพนสูงเนาะ
อืม
บ่ธรรมดา <laughs> เออ
ไม่ได้กินมันนอกหรอก
เอามาว่ากันเนาะเรื่องความหักเนาะแม่เนาะ เนาะน้องนาวเนาะเรื่องความหักความแพง
อืม
มันเว้าบ่ได้ บุญวาสนา สินเสมอกัน ถึงสิได้เป็นคู่ครองกัน
เราหยอกไปเอาแล้วบ้านเดียวกันใครกลัวไก่จัก
อืม โอเคอยู่เนาะ ก็โอเคอยู่เด้
อืม
นั่นแหละ คืออ้ายกับเจ้านี่ มาเจอมาอย่างหักแพงกันไปนี่กะย้อนบุญวาสนาได้ว่า
อืม
มีกรรม ต่อกันได้นี่ฮะ อืม เนี่ยเขากับหมู่บ้านเดียวกัน
อืม
อืมจะว่าไปกินตำน้ำกันผมจัก
เนี่ยคือว่า
ตามตามมีว่ะ
คือว่าตะกี้ว่า
เออก็ตามมีแล้ว
ผู้น้องว่า
ตามมีอย่าไปกินอยู่บ้านใหม่จังเนาะ
บอกผู้น้องว่า ว่าสีว่าอยู่ว่าสีว่าอยู่คน
อืม
ยันอยู่นำกันได้มาบุญมาวินโทรมาครับ
โอ้แม่มาจักซะเนาะ
เนี่ยแม่นเนี่ย
อืม จะเอาไปกินตำอยู่นี่
หัวหย่อมย่อมมึงมันหัวไปช้างเหรอ
<laughs> อยู่หน้านี่นะ
นายย้อนนี่
อ่าถ้าว่าแม่นอยู่หน้าสะอ้อนกันอยู่
อยู่ด้วยจังเนาะ
นี่นะ ตุบันน่ะ
เคยไปดิ
หน้าบานุหน้าบานุนี่หน้ากึมน่ะที่เราเลี้ยงไก่น่ะพอมีตูบนางเด่นได้ยังฮะ
อืม
อืมพากันไปนางเด่นเคยเข้าไปทีนึงเข้าไปส่งลูกเรา
อืม
ไปนั่งเทือไปเฮ็ดพากันตำกิน นั่งลมเย็นๆหันก็มีเพราะว่ามันอากาศก็ร้อนเด้
อืม
เนาะคือบ่ไปนำแล้ว
บ่ไปแล้วโดดคันเดียว
<laughs>
หัวตามรังนะเออ
อาจารย์มาแต่ก่อน
อืมบ่ไปก็ดีแล้ว
อืม
อยู่เฮือนนี่เบิ่งดีกว่า อ่านะ ก่อยไปชั่วมือนี่ แดด
เดี๋ยวสวย
บัดไปแล้วลูกเสีย
ร้อน
<coughs> ลูกเสียชิบขาวไว้เนาะ
ใช่
เอาบอกให้ลูกเสียปกกันเลย
เออนุ่งเสื้อปกเลย
อืม
มื้อนี้ใส่แขนสั้นไปเลยมื้อนี้
อืม
ใส่แขนสั้นไปเลยมื้อนี้ ครีมก็เบิดใช้เด้บ่ได้ใช้แล้วล่ะ
นี่กันอืมเวลาชื่อใหม่ ถ้ายิ่งเหล่เขา
แห้งแหละเขา
เออถ้าเพียงเด็กยิ่งเด็ก
แม่นเฮาทาแล้วเฮาไปตากแดดเด้
อืม
เฮาทาแล้วเฮาไปตากแดดเฮาบ่ได้พักผ่อน
ได้หอมเจ้ามาให้อันไปบ้านนะเจ้าชื่อมาเมื่อนั้นน่ะแต่งอกเนี่ย
แต่ออกเลย
อืมไว้อยู่
โอ้ ดีแท้
คำว่าแช่เอาไว้
อันคอยซื้อมาให้มันนั้นเบิดเลยบ่น่ะบ้านเบิดเลยบ่
โบ บ้านนานเดียวอันเครื่องเดียวนั่นแหละ
อืมบ้านถุงหนึง เออ
สบายว่ามึง
จอยทีเพิ่มจัก
บ้านทั้งหลายจะประกอบ บ้านในพักในกินกับบ้าน
อืม ถุง
ผักชี
ถุงเดียวบ้านเบิดเลย เออพอดีได้ใช่กะมัน ลกหรือว่ามันอะไรกะ ย้อนออกมาใส่แก้วให้พริกน้ำงาม
นะครับหยุด
เนี่ยนะ
ยังน่ะ
อืม มีมีใครมาหาอยู่บ่มื้อนี้
อืม
มีใครมาหาเจ้าอยู่บ่
นี่เด้อเขาไอ้ไล่เขาไอ้ไล่ เนาะ
เอาหาที่หน้าพู
ไปหน้าเออ
อืม
ชื่อปานพุยจอกจอก
ซ้ำสิกิน <laughs> มื้อเช้านี่ก็บ่ได้มาหาซ้ำมื้อเช้านี่เนาะ ยังน่ะ
กวดงานทางคิดได้ก็ถือว่าไหนจะอ่านเลย
อืม
จก
ถ่ายคลิปเดียวกันก็ได้
ภาษาอังกฤษด้วย
อืม
คิดว่า
อืม
ภาษาไทยก็มีมั้ง
ไว้ข้างในบ่
อืมนี่ภาษาลาวภาษาไทยก็มี
หลายจ้ะ
<coughs> มาผลกวดเนาะ
แต่หูข้างในบ่
เอ็กซเรย์
นี่ฉันดังแต่มึง
เอา
อืม
อืมแม่นเบิ่ง กระดูกสันหลัง เบิ่งได้วะ อืมอันนี้ว่าผลไปกวดนะ นี่เนี่ยพี่น้องเนาะ เบิ่งเป็นอยู่บ่นี่ เนาะอันนี้กระดูกสันหลังนี่พี่น้อง ตัวตัวนี้นี่คือเพิ่นอิหยังอันนี้ พี่น้องพี่น้องเบิ่งช่วยกันแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อเนาะ นี่พี่น้องอันนี้คือผลกวดผลไปเอ็กซเรย์ของ อ่าแม่น้องมะนาวเนาะ
อืม
<laughs> แม่นบ่
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมอันนี้บ่จะไปกวดนะ
ตัวนี้ช่วงไอ้โก้เนาะ
อืมตัวนี้นี่ไอโกทั้งหลังเนาะ
ตัวนี้ทั้งหลังคนนี้เป็นดังนอนตะแคงนี่
อืมอันนี้ข้างหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ข้างหน้าเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ อ่า นี่คือผลกวด ของแม่เพิ่นเนาะตัวคำเบิ่งบ่เป็นคือกันเด้อพี่น้องเดิน บ่ฮู้ว่าเบิ่งแนวใดเนาะอ่า เอฟ ซี ฮู้ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อเนาะแต่ว่าถ้าอ่าน อ่าถ้าเป็นภาษาอ่านได้อยู่
ภาษาลาว
ของนี่ออกมาตัวนี้
อื ม เขาห้องนี่ออกมาตัวนี้ติ อ่า วินิจฉัยอ่าผลกวดเนาะอ่าวินิจฉัยผลกวดต้น อ่าขนาดปกติ อืมเนื้อเยื่อ โอ้สม่ำเสมอบ่มี ท่อนเนื้อเส้นเลือดบ่ตึงอหย่าง บ่มี ก้อนเลือดอืม น้ำใส่กับบ่มีบ่มีบ่มี บ่มีเนาะ ถ้าซีเมนได้พี่น้องเลย สรุปอืม ยังบ่เห็นยัง ผิดปกติ อ่าถือว่าปกติเนาะถือว่ายังบ่มีเห็นผิดปกติมีแต่ตัวนี้แหละกระดูกสันหลังนี่แหละ นี่ตัวนี้ ที่ว่าเจ้าเจ็บเจ้าปวดนั่นแหละ
จิบโจให้ฉัน
เออนี่นี่
ชักกระโตเอวเราได้ว่า
เออนี่แหละนี่เห็นบ่ ตัวมันมาเป็นตัวมองเจ้าเจ็บนะ น่ะซีเมนนี่ ตัวมองตัวมองแม่เจ้าเจ็บนะ
อ่านบอกดิ
อืม เพราะมันมันมันเป็นเอ็กซเรย์ได้มันมีหนังสือได้นะ ก่อนนี่มันมันสีลายต่างกันเห็นบ่ตัวจะเจ็บนี่เห็นบ่เออ มันสีลายต่างกัน
ล่าชุดไปนะถูกกัน
อืม <coughs> ป้าผลกวดนะเพื่อนเนาะ เห็นบ่
อืม
ไม่ได้เอาไปบ่บอกว่าแม่ให้แม่เล่นตาม แล้วเจ็บกระดูกสันหลังนั่น <laughs> น้ำยาเพื่อนให้กินบ่นั่นนะ
ลายดอก
บาทเดียวได้กินบาทเดียว
มี ใหญ่
เนี่ยในมิดในมิด
อันนี้นะ เนี่ยมิดรวมกันเนาะ
ร่วมกันหกมิตรกินบาทหนึ่งตอนเช้าก็หกตอนแรกก็หก
เออนี่นี่ใบ ใบจ่ายเงินอันนี้อ่าจะจ่ายเงินแล้ว อันนี้ก็จ่ายแล้วจ่ายแล้ว ใบจ่ายเงินในชื่อนี่นะ บ่มีหยัง ใบจ่ายเงิน ใบจ่ายเงินอันนี้ตัวเจ้าปวดชื่อ มองจะปวดหน่อยนึงบ่เป็นหยังไม่ได้กินยา กินยาตรงเวลา เนาะ
อืม
อันนี้ว่ามันไปมาเบิดล้านไปนี่บ่
ล้านไปค่าเขาค่าเขากวดนะ พอดีเจ็ดเชนไป
อื
บัดทั้งยาชักยากินอีกต่างหากได้เปะเชนไปนี่
ม โดย
เปะเชนสามสิบเอ็ดพัน
อืม
พอดีเบิดล้านไปเลย
มานี่อันเพิ่นบ่ได้บอกว่าชะมอนะว่าเป็นหยัง
บอกว่าเป็นยังไงมีแต่ว่า ธรรมดาผมไม่ได้เป็นยัง
โอ้ปกติ
อืม
แม่นใบตรวจนั่นหันกะอ่านมาเมื่อกี้ก็ปกติ อ่านผลสรุป ผลสรุปการกวดบ่บ่มีหยังมีแต่ตัวนี้น้อยเดียวเจ้าเจ็บมันน่าจะปวดก็กินยาก็เช่นเดียวก็เช่นเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ
ที่ว่าเป็น นั่น
บ่เป็นหยังดอก
กวดมันปกติเบิดเลย
อืม น้องมะนาวได้บ่ปกติมื้อนี้
อืม
<laughs> คือสิไม่เมื่อยบ่ ไปเฮ็ดนาโหดพักอยู่บ่มื้อนี้
เมื่อย นอนไปคือเดียวลงมื้อนี้น่ะ
อืม
มื้อนี้เดี๋ยวไปแก้ยิ้วเพิ่นนอนไปคือเดียว
นั่งเตือนให้สินะ
อืมเออนั่งลงดีเอ้าคือนอนกระเดียว
หลายคนไปเติมนิ้วเลย
อืมไปต่อยยิ้วแก้ยิ้ว
ไปไปต่อย
โอ้เนี่ยเนี่ยนี่เอา
ไม่ย้อน
เอา ไปเอางิ้วนำ
อืมได้หาสอง
บอกเขาขึ้นให้บ้านนี่เพิ่นว่า
อืม
อืม ทางหมดเลยว่าผมบอกลูกเคยมาขึ้น
<laughs>
ให้กระบอกก็คุณเขามาหลายเพิ่นว่า
อืม
บอกแค่ไปหานั่นเถียงคำแล้ว คงเถียงนะ
มึงเถียงกันจนค่ำติ
อืม
จนอยากมืดเนาะมุมเถียงกัน
อืม
เปิดไพ่ไว้แต่เมื่อไหร่
เปิดรถ เออ มันจะได้แจ้ง
โอ้ยยามีเป็นไงเป็นไงอืมโรคล็อกเลย
กินน้ำแล้วบ่ ดื่มน้องก็กินสองเทื่อเอา
ใหญ่ครับ
ตัวนี้คือสิเป็นยาบำรุงตึงเนาะ
อืม
วิตามินแต่มึง
แม่น
มีที่เป็นใหญ่ยาเขากินได้นิดหน่อยเลย
จะจะกินได้ไม่น้อย ก็เลยอันกินง่ายเนาะ มาช่องเม็ดหนึ่งบาทนี้เนาะแม่นบ่
สองเทื่อแต่สองเทื่อเทื่อสี่เทื่อสอง
อืม เธอสี่เธอสองเม็ด
ว้า ยาไม่มีใหญ่
เป็นกรอบเลยติ
ลงเทื่อชาม
อืม
<laughs> ก็กินลงเธอสาม
เปื่อยๆเนาะ
แป๊บเดียวเท่านั้นก็เปื่อยกินท่าเบิดอันนี้แหละ กินโนดกินท่าเบิดอันนี้ก็มันก็สิดีขึ้นดอก มันก็ได้ให้กินดู น้องนาวได้กินแต่บ่เจ้ายานะ
ยัง
กินข้าวยามัน
อืม กินข้าวแล้วกินยา ก่อนนอน อาบน้ำแล้ว
อาบเลย
มือหนึ่งจะเทื่อมือนี่
อาบทีเดียว
<laughs> อากาศมันร้อน คิดว่าสิเล่นน้ำหลายเทื่อ
อืม
เฮ็ดแล้วบ่หัวกระไดนะ
ยัง
อืม
คือบัวเขาเฮ็ดให้เลยเพิ่นมีอ่อนว่าเฮ็ดแล้วก็ยากว่าหลายบ่
แม่น มันคำ
นั่นจังบ่ เขาโตได้ก็เป็น
เอาเป็นว่า มาเบิ่ง อยู่ร้านจีนมีบ่
เนี่ย
ไอ้ บัวรดน้ำน่ะ
จังได้บ่ได้เบิ่ง
ตักจะบัวหดเนาะ
อืม เอาเงินให้ไปซื้อเองได้บ่
บ่ช่างเลย
ได้ไปเบิ่งห้างจีนมื้ออื่น
ได้บ่
ไปเบิ่งก็ได้เด้อก็ได้เนาะ
ได้ไปซื้อเองเนาะ
อืม
เบิ่งเนาะพี่น้อง อ่ะนั่งให้ดี
กินยา
เจ้ามีรู้จักแรงไปชื่อบ่มื้ออื่น
เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยสิบอก มานั่งให้ดี นะเนาะพี่น้อง เอาว่านั่งกับน้องมะนาวก่อน
นั่นแหละแต่เก่ามีเลยแต่เก่ามีสบายดี
อ่ะสบาย สบายดีเด้อเนาะ ให้เจ้าไปซื้อเอง
อืม
ได้บ่
ได้ ไปถามเบิ่ง
อยู่ห้างบ่ใหม่นี่ก็มีจ้ะ
บ่มี
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปเบิ่งห้างจีนพุ่นแหละถ้าบ่มีห้างจีนก็เงินเจ้าก็เนาะ ซื้ออยู่ตลาด
เอา เสียเงินให้เจ้าเลย เพราะว่าเงินที่เหลือ อ่าเฮ็ดเทียงอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เงินผู้ใหญ่เพิ่น ให้เฮ็ดเทียง ใช่เลย ตอนแรกตู้คำว่า เอ้า เห็นบ่เฮ้ย แม่นตัวนี่ อืม แม่นเลยเนาะ อ่า ใช่นะไปห้าสิบนะโอ้ดูที่เนาะ
อืม
<laughs> คิดว่าลงชื่อเลยนะ
ยังไม่ให้ค่าน้ำเลยได้ค่าน้ำยังไม่ให้เนาะได้ก็ให้
อ่าไม่ยากหรอก
กระตุกประชงเลย
ชอบชอบชอบเลย
มาสิไปให้คนเดียวไหม
ท่านเนี่ยเอาไปชงได้ถูกนะ
นั่นชงเงินไปให้คนเดียวเด้อ
ที่ว่าตู้เรียนจ่ายได้ว่ายังอยู่อ่ะ
จะไปให้ก็ได้ อืม
มาถ่ายคงหลายมือเลย เป็นประวันนี่
เดี๋ยวเอ่อตู้เด่นเราจะมาจ่ายเอง
บ่เราบ่จ่าย
บอกบอกว่าขอเงินเลยแล้ว
เอาให้เราเราบ่จ่าย
จ่ายเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปจ่าย อันนี้แล้วเนาะพี่น้องเอาพังมานี่ เงินเน่เนาะจำนวนหนึ่งตอนแรกว่าจะซื้ออ่าผักบัวให้น้องมะนาวเลยอ่ามื้อนี้เขาก็มาคำก็เลยบ่ได้ซื้อแต่ว่า สิเอาไว้เอาให้น้องเพิ่นกับแม่ไว้ซื้อกินน้ำเนาะถ้าว่าขึ้นมีโอกาสขึ้นไปห้างจีนเนี่ยสิเบิ่งลงมาให้เด้อ
อืม
อ่านี่ก็เงินที่เหลือเนาะพี่น้อง อ่าสอง แสน เจ็ด สิบ หกพัน ที่เหลือ
อืม
ทั้งหมด อ่ะ
อะไร
ให้เจ้า
อืม ใจเด้อ
พูดขอบใจไหมฮะเจ้าพูด
อืมขอบใจไม่ฮักกระไดเด้อที่อืมที่ฝากเงินมาให้อันชื่ออยู่ชื่อกินชื่อบัวชื่อหยังเออเฮ็ดเถียงนำบ่ขอบใจหลายอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่าบอกดีๆดู อืม ให้เทียงนำ สาธุเนาะคือกันเด้อเจ้ากันเด้อดีแม่คือกันเอาไว้ซื้อเนาะ
อืม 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 ตอนนี้สิมาจ่ายติ
เฮ้ย
อันน้ำน่ะ
แม่นตู้เด่นเพราะว่าคอยเอาให้ตู้เด่นไป แล้วเงินน่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำซื้อหลายอย่างแล้วเมื่อออกไป
บ่แม่นแสนหนึ่งมื้อนั้นบ่เราจกไว้แสนลงมาหั่นน่ะ
เออนั่นแหละก็ให้เรา
แล้วบ่มีเงินทอน
อืมเออเดี๋ยวเราไปจ่ายเองก็ให้เราแล้ว
อืม
ก็ให้ตู้เด่น ไปแสนหนึ่ง ซื้อ เมื่อนั้นให้ซื้อน้ำกับตะปูเนาะ
อืม
อืมให้ซื้อน้ำกับตะปูเราบ่ได้ซื้อมันบ่มีแม่นบ่ก็เลยซื้อแต่น้ำออกไปแหละ
อืม
เลยบอกตู้เด่นว่าเจ้ากระจายค่าน้ำแล้วก็เดือนแสนหนึงก็ให้เจ้าให้เจ้าใช้เลยว่ะให้ตู้เด่นใช้เลยเพราะว่าเราก็ไปซอยเฮาเด้
อืม อืม อืม
อ่าเราก็ไปซอยอ่า เฮาเฮ็ดเทียงแล้วก็ น้ำมูกน้ำมันน่ะข่อยก็ซื้อให้เราจะใส่ให้เราเบิดแล้ว อ่าแล้วก็ซื้อตะปกตะปูเขาอยู่เขากิน
เจ้าคือบ่แบ่งมาชื่อกินแน่
บ่เป็นหยัง ข่อย แม่ฮักเจ้าหรือว่าแม่ฮักเพิ่นเอาให้ต่างหากแล้ว
มาให้ได้
แม่เพิ่นเอาให้ ต่างหาก
อืม
ถ้าซื้อกินเนาะ ที่เหลือนี่ก็ข่อยก็มาให้เจ้า กับแม่ไปซื้อกิน อ้าวมันยังกินยาอีกบ่นี่ บ่ยา
ยาเฮาตัวนี้น่ะ
โอ้ยาเจ้าบ่อืมพี่มาพี่จ้ะ
อืม วันที่เก้ามื้อใดบ่มื้อที่เจ็ดบ่
ฮะ
มื้อนี้ที่ที่เท่าไหร่
ที่เช้าเก้านะ
อืม
มื้อนี้ที่เช้า
ถือวันยัง
เช้าเช้าเจ็ดบ่มื้อนี้วะ เช้าเจ็ดบ่คือเช้าหกแหละ เช้าเจ็ดมื้อนี้
อืม ที่เก้าเก้าเก้าไปชักยา
ที่เช้า
บ่ฮื้อซักบ่ฮื้อนะ
อืมเจ้าจะไปซักอยู่ใช้น่ะ บ่
ยาเข็มยาเพิ่นเอามาเลยส่งน่ะ
เพิ่มสาวเพชร
เออ
สาวพงได้ซัก
ยาชื่อ
อืมเอากินกินกินยาก่อน กินข้าวแล้วต้องกินยา
ใช้จองน้ำนี่นะ
เอาเฮ้ย
นี่จะมาก่อน คือใช้จอกน้ำไปเอามาไหมเนี่ยหลังตู้น่ะ อืม <laughs> เพิ่นกินข้าวแล้วกินยาเนาะพี่น้องไอ้บัดนี้ พี่นั่งพี่
ซื้อยาสีฟันเลย
อืมน่ะเอ้ยมามา
สีฟันฟันเขียว อือ
เออเออเออ
ยังบ่จุ่มปากยังเฮ้ยนึง
<laughs> นั่นแหละระวังเลย เออเจ้าซื้อหยังก็ซื้อซื้อของใช้จำเป็นทะแหละสบกสบู่ยาสีฟันเจ้าก็ซื้อ อ่าเพราะว่าให้เจ้าแล้ว ตอนแรกเขาว่าสิซื้อ ผักบัวมาให้เลยว่า ยาสีฟันเบิดบ่
อืม มันยังบ่เบิดมันทำไปบีบมาเป็นสีดำนะบ่อยากพัด
สบู่
มันแบบเค็มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
<laughs> มันเป็นสีดำแบบไรอันนี้
ยาสีฟันเลย
โอ้มันเบิดอายุไปจักบ่
จักได้กับข่าวนะ
อืมชื่อไม่ชื่อไม่
เตะเตะหึงแนว
ชื่อไม่โนดเอาเงินให้เลยชื่อไม่โนด
เตะหึงแนว
เออเออเออเอากินยา
ทำต้องแนวแนวนั้นนะสีเหล่ฟันคำซื้อมาให้อีก
โอ้สมุนไพรเนี่ยมันจักบ่
มันสร้างหน้าพัดเป็นแบบนึงอะไร
โอ้สมุนไพรเออสมุนไพรมันบ่เป็นหยังซะยาสมุนไพรนั่นน่ะมันบ่ได้เป็นหยัง
สีเข้ม สีเข้ม
เงี้ยใช่ค่ะ
อ่ามันเป็นสมุนไพรเด้ มันบ่ได้เป็นหยังดอก แต่ว่าเจ้าจะชื่อไม่ก็ชื่อจะว่าเจ้าใส่บุถือกันแล้วแต่เจ้า อ่ะก็คือสิประมาณนี้เนาะน้องมะนาวเนาะ
อืม
ขอไปเจอกับก่อนหัวมาแต่เบียกันยังบ่ได้มือเฮือนเลยนี่ อ่า ใช้มือก่อนเนาะบาดนี้จบคลิปอ่ะสบายดี
สบายดี
สบายดีไหมเด้อเออเอาอยู่ดีไม่แห้งกินแล้วยาน่ะ
กินเดียว
โอ้ไวแท้
อืมไว้เดี๋ยวหน่อย
นั่นแหละเจ้าจะไปชื่อกะไปชื่อยาสีฟันกะ โอเคพี่น้อง
ยามชื่อธรรมจิตมันก็เดียว
แมนแมนจะไปชื่อตัวนี้บ่
อืม
อืมไปซะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้ ตู้คำก็ขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำตั้งต้นจนจบ แล้วก็ปรากฏข้ามโฆษณาของตู้คำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลาย
หมายังขาดเกิดแต่เราแต่เก่าอยู่ถูกก็ได้
ก่อนอื่นก็ ขอบคุณแม่ฮักเนาะที่ว่าได้เข้ามาช่วยเหลือทั้งน้องมะนาว ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง
เอิ้นมาให้เด้อ
การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสำหรับคลิปนี้ทุกคำคือจะได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง